ถุงใต้ตาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อย่างเดียวครับ ตรงนี้ครับทำให้เราดูอายุเยอะ อายุมากกว่ากว่าที่เป็นอยู่ทำให้เราดูบุคลิกภาพไม่ดีทำได้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามครับ คิดว่าคุ้มฮะ
คุ้มไหม
คุ้มค่าสำหรับการทำแล้วก็บุคลิกภาพแล้วก็ภาพลักษณ์ที่เราจะได้จากคนรอบข้าง ครับผมนายสันทวัฒน์ ดิ้วเหลืองนะครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับ อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
ทำ
มาตัดถุงไขมันใต้ตานะครับ
ทำไปได้กี่วันแล้วฮะ
ทำได้อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามครับ
อ๋อสามสัปดาห์
ครับ
แล้วคือปัญหาตอนแรกเป็นยังไงบ้างโชว์ให้ผมดูหน่อย
ปัญหาตอนแรกนี่
โอ้
ครับ
เยอะเลย
ครับ
ถุงใต้ตาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ อย่างเดียวครับ เป็นแผลนอก
คือตรงตรงไหนบ้างครับพี่พอจะชี้ให้ผมดูได้ไหมครับ
ตรงนี้ครับทำให้เราดูอายุเยอะ อายุมากกว่ากว่าที่เป็นอยู่นะครับ
มันคือไขมัน
ใช่ครับ ไขมัน
อืม
เวลาเราอดนอนเนี่ยจะบวมมามากเลยนะครับ มันจะทำให้เราดูบุคลิกภาพไม่ดีนะครับ
แล้วสมัยสมัยก่อนวัยรุ่นอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ไม่มีครับ ไม่มี เมื่ออายุเยอะขึ้นมากขึ้นจะมีครับ
แล้วแบบทำไมถึงที่อยากจะเอาออกอะฮะถึงแบบ
ดูแล้วเหมือนบุคลิกภาพไม่ดี ก็เหมือนเราแก่ก่อนวัย ก็เลย
อ๋อ
ดูมีเพื่อนเคยทำที่นี่ก็แนะนำให้มา มา มา มาพบคุณหมอก่อน
แบบผมไม่เห็นแผลเลยนะคุณหมอเขาใช้วิธีการอะไรยังไงพอจะทราบไหมครับ
รู้ว่าเป็นแผลนอกนะครับ แต่ทางเทคนิคนี่ไม่ทราบของคุณหมอเหมือนกัน แต่ว่าถ้าไม่บอกเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลยนะครับ
อ๋อ
แผลได้เนียนมากครับ ทำแผลได้เนียนมาก
ก็คือแบบกรีดข้างนอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นแผลนอก ใกล้ ใกล้ดวงตาข้างนอกเนี่ยครับ แล้วก็ดูดไขมันออก
ว่าประประมาณประมาณตรงใต้ตาประมาณตรงไหนครับ
ตรงนี้ขอบตาล่างเนี่ยฮะ
อ๋อขอบตาล่างเลย
ครับ
อืมแล้วแบบก็กรีดแล้วก็ดูดออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นเป็นยังไงครับทำแล้วเจ็บไหมอะไรยังไงไหม
ใช่ครับดูดออกไปก็เยอะ อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่เจ็บครับ
อืม
เพราะทาง ทางนี้มีเทคนิคในการดำเนินการในการรักษาดีมากฮะ ไม่ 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 ไม่เจ็บเลยนะฮะ แล้วก็การเขียวหรือการบวมเนี่ย สามวันหลังจากผ่าเนี่ย ต้องมาที่ที่คลินิกนี้ฮะ รู้สึกว่ามีทั้งการประคบร้อนประคบเย็น แล้วก็มีการฉีดยาแก้บวมให้ด้วยนะครับ
อ๋อครับแบบ
ความบริการนี่ดีมากครับ มีรับ มีบริการสระผมด้วยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากเราทำตามาเนี่ย จะสระผมเองไม่ได้นะครับ ก็ทางคลินิกก็มีบริการให้ด้วยครับ
อ๋อก็รวมค่าใช้จ่ายไปหมดแล้ว
รวมค่าใช้จ่ายให้หมดแล้วครับ ไม่มีเพิ่มเติมฮะ เป็นคอร์สที่เขากำหนดไว้เท่านี้ฮะ
อืมคิดว่าคุ้ม
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม คิดว่าคุ้มฮะ
คุ้มไหมครับ
คุ้มค่าสำหรับการทำ แล้วก็บุคลิกภาพ แล้วก็ภาพลักษณ์ที่เราจะได้จากคนรอบข้างครับ
แล้วแบบทำไปแล้วคนรอบข้างเขาเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับชมว่า
ก็ดูดีขึ้นฮะ ดูดีขึ้น
อา
แล้วก็ ดูว่าหนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำ
แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรมาเขาบอกเฮ้ยดูทำไมเดี๋ยวนี้ดูหน้าตาเปล่งปลั่ง
ใช่
ทำมันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าถามก็ถึงจะบอก ครับ
ก็แค่เอาตรงนั้นมาถอด
แผลเนียนมากแผลเนียนมากครับไม่ไม่รู้ ถ้าไม่บอกไม่มีใครรู้ครับก็สำหรับ คนที่ต้องการนะครับทำทำแบบผมนะครับ มันเป็นการ เสริมสร้างบุคลิกภาพนะครับเมื่อเราอายุมากขึ้นนะฮะก็ ภาพลักษณ์นะครับเป็นส่วนหนึ่ง ประกอบกับการทำงานนะครับทำให้การทำงานเราลื่นไหลถ้าเห็นถึงความสำคัญนะครับแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นก็แนะนำที่นี่นะครับ
อ่า
ทั้งคุณหมอ ทั้งบุคลากรต่างๆนะครับการบริการดีเยี่ยมครับ